หลังจากที่ซ่อมเครื่องมาแล้วนะครับ เราจะมาทดสอบนะครับ ว่า น้ำที่ผลิต จากอากาศคุณภาพจะดีไหมเดี๋ยว เรากดกันนะครับเนี่ย น้ำนะครับที่ผลิตจากอากาศนะครับ เรากดกันนะครับเนี่ยให้ดูนะครับ น้ำที่ผลิตจากอากาศนะ แม่น้ำที่ผลิตจากอากาศนะครับ เดี๋ยวให้ดูจริงๆเลยนะ ว่ามันค่าเท่าไหร่นะครับ เราใส่ปากกาไปแล้วนะ เดี๋ยวเราวัดเลยนะครับ ให้ดูชัดๆ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ อยู่ประมาณ 18 นะ เดี๋ยวเราลองทิ้งก่อนนะ เดี๋ยวเราทิ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากดวัดเลยนะ ตัวนี้เลยนะ นี่นะครับเนี่ยเรากดตัวนี้นะ เอาน้ำเข้าไปวัด เนี่ยประมาณ 18 นะครับ เห็นไหมน้ำที่ผลิตนะครับจากอากาศเราผลิตมาแล้ว นะโอเคนะครับ ให้ดูวิธีการผลิตนี่อยู่ในห้องบรรจุอย่างดีนะครับ ห้องบรรจุเราให้ดูห้องบรรจุเราก่อนเดี๋ยวเรากำลังปรับปรุงนะครับ โรงงานของเรานะครับดูความสะอาดดูความเรียบร้อยก่อนนะครับ ความขวางนะ โอเค อันนี้ทดสอบนะครับ